สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ครูวีจะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างของ present simple กับ present continuous นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูจากในเนื้อเรื่องดีกว่านะครับผมเพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราหัดอ่านจากเนื้อเรื่องจริงๆ แล้วการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีอ่ะมันไม่ได้การเรียนจาก grammar ล้วนๆนะครับ จริงๆ เราควรเรียนจากเนื้อเรื่องอ่านไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆสังเกตเห็นเองนะครับ หลักการเลยนะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักโครงสร้างของมันก่อนนะครับ เราจะได้สังเกตเห็นนะครับ โครงสร้างของ past คำว่า past แปลว่าอดีตนะครับ past คำนี้แปลว่าอดีตนะครับ อดีตจะมีโครงสร้างเป็น subject บวก verb ช่อง 2 นะครับ อันนี้คือ past simple ถ้าเป็น past con อันนี้เรารู้โครงสร้างก่อน โครงสร้าง past con ขออนุญาตเขียนย่อนะครับ past con จะเป็น subject บวก was were จริงๆ มันก็คือ verb to be นั่นแหละครับ แต่กลายเป็นช่อง 2 แล้วนะครับ เห็นไหมกลายเป็นช่อง 2 แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing แทนที่จะเติมแค่ is am are แต่เราก็เปลี่ยน is am are เป็น was กับ were แทนนะครับ อ่ะ เราลองมาเริ่มจากเนื้อเรื่องเลยนะครับ เขาบอกว่า on 21st November 1945 วิธีการอ่านปีพศคศนะครับ ให้แยกอ่านคู่หน้ากับคู่หลังนะครับ ยกเว้นจะเริ่มตั้งแต่ปี 2000 กว่าๆก็อ่าน 2,000 กว่าไปเลยนะครับ เขาบอก Arsenal player Arsenal play Arsenal เป็นขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ก็แปลว่าชื่อนะครับ play Dynamo Moscow อันนี้ก็ชื่อทีมเหมือนกัน in London ก็คือเขามาเตะฟุตบอล ได้แก่สโมสรอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่1นะครับ กับดินาโมมอสโกเป็นสโมสรที่2นะครับ เตะกันที่ลอนดอน It was very foggy foggy แปลว่าหมอก มันมีหมอกหนามากๆ that day ในวันนั้น สังเกตดีๆ it was เขาพูดถึงอดีตเห็นไหมครับ เหมือน Arsenal play อันนี้ก็คือ subject บวก verb 2 นะครับ อันนี้ก็ subject บวก verb 2 นะครับ In the first half หมายถึงครึ่งแรก ฟุตบอลจะมี 2 ครึ่ง อันนี้คือครึ่งแรก The referee referee แปลว่ากรรมการนะครับ send off send off คือไล่ออก ไล่ออก Arsenal player ก็มีผู้เล่นคนหนึ่งของ Arsenal โดนไล่ออกนะครับ But he came back on a few minutes later but แต่ he came back เขากลับมา on a few minutes ในไม่กี่นาทีหลังจากนั้น few แปลว่าเล็กน้อย few minutes จึงแปลว่าแบบไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ฟุตบอลจริงๆแล้วเมื่อผู้เล่นคนหนึ่งอ่ะโดนไล่ออกจากสนามจริงๆ เขาต้องออกและห้ามกลับเข้ามาในสนามเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาขี้โกง ง่ายๆ คือผู้เล่นอาร์เซนอลคนนี้ขี้โกง นะครับ The referee didn't notice didn't เป็นปฏิเสธเห็นไหมปฏิเสธก็ปกติต้องใช้ do does แต่คราวนี้มันเป็นอดีตก็เลยต้องใช้ did didn't notice สังเกต The referee didn't notice กรรมการไม่ทันสังเกตครับ because of the fog เพราะมันมีหมอกเยอะ พอมันมีหมอกเยอะก็เลยมองไม่ค่อยเห็นว่าจริงๆ แล้วมันมีกี่คนกี่อะไรอย่างนี้ Dynamo Moscow cheat too Dynamo Moscow cheat เติม ed แปลว่าตรงนี้เป็น verb 2 เห็นไหม เพราะเขาเล่าถึงอดีต เล่าถึงอดีตต้องใช้อดีต ต้องใช้ verb 2 นะครับ ใช้เป็น past เนี่ยนะครับ too แปลว่าด้วยอ่ะ Dynamo Moscow ก็โกง cheat แปลว่าโกง ก็โกงด้วย โกงยังไง at one moment ในขณะเวลาหนึ่ง at one moment in the second half ในครึ่งหลัง ฟุตบอลน่ะเตะกัน 2 ครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง45 นาทีนะครับ ครึ่งหลังก็อีก 45 นาที 15 Moscow player มีผู้เล่นมอสโก 15 คน were on the pitch ในสนาม at the same time ในเวลาเดียวกัน ฟุตบอลจริงๆแล้วอ่ะจะมีผู้เล่นแค่ 11 คน แต่เนี่ยมีผู้เล่นถึง 15 คนในสนามในเวลาเดียวกัน โกงไหมโกงมากนะครับ How did the match finish อันนี้เป็นคำถามก็เลยต้องมี did มาช่วย How did the match finish Dynamo Moscow 4 อาร์เซนอล3 ก็แปลว่า Dynamo Moscow ชนะอาร์เซนอลนะครับ Dynamo Moscow ยิงได้ 4 ประตู อาร์เซนอลยิงได้ 3 ประตู จากการเรียนนี้สอนอะไรเราครับ ถ้าเป็นเรื่องเล่าในอดีตจำไว้เลยนะ เรื่องเล่าในอดีตใช้ past เสมอนะครับ พูดถึงอะไรก็ใช้ past เห็นไหม verb ตรงนี้ก็เป็น past เพราะมันเป็นอดีตใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นปากกาแดง อันนี้เห็นไหมเป็น past ตรงไหนเป็น past อีกครับ was ก็เป็น past ตรงไหนอีกครับ หา the referee sent off sent off อันนี้ก็เป็น past came back came ก็เป็น past didn't ก็เป็น past เห็นไหมทุกที่ Moscow cheated โกงเช่นกัน ก็เป็น past were เป็น past เห็นไหมครับอือฮึ did อันนี้เป็นคำถามก็เป็น past นะ ทุกประโยคต้องแต่งเป็น past ทั้งหมดนะครับ ต้องแต่งเป็น past ทั้งหมดอ่ะเพื่อความเข้าใจมากกว่านี้ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เป็น past continuous บ้างนะครับ เป็นรูปรถแข่ง Formula 1 นะครับ เกิดไฟไหม้ เราลองมาดูว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ ในเมื่อมันเป็น past ก็ต้องเล่าเรื่องอีกเห็นไหม First August 1976 Niki Lauda นี่ชื่อคนนะครับ was racing Was racing เขากำลังจะพูดว่า นิกกี้ลอด้าเนี่ยกำลังขับ กำลังขับ แต่ขับตอนนี้หรือขับในอดีตกำลังขับในอดีต นั่นคือเหตุผลว่าจึงต้องเป็น verb to be และตามด้วย verb เติม ing in the German Grand Prix ในประเทศเยอรมันการแข่งขันนี่กลางปีนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงตรงกลางปีนะ อันนี้คือชื่อการแข่งขันนะครับ Grand Prix นี่คือแบบเป็นชื่อการแข่งขันนะครับ When he had อันนี้คือ verb ช่องสองธรรมดา a terrible accident ก็คือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ terrible accident terrible แปลว่าแย่ accident แปลว่าอุบัติเหตุ อันนี้ก็คืออุบัติเหตุร้ายแรง The weather was bad อากาศนั้นแย่ อากาศนั้นแย่ It was raining ฝนกำลังตก While Lauda was going round a corner ตอนที่ Lauda เนี่ยกำลังวิ่งเข้าสู่หัวมุม He suddenly ทันใดนั้นเอง lost control เขาก็เสียการควบคุม of his Ferrari เขาก็เสียการควบคุมรถของเขา Ferrari คือชื่อรถนะครับ เขาก็เสียการควบคุมรถของเขาครับ The car crash รถชน และ caught fire รถติดไฟครับ ลุกเป็นไฟ ตุ้ม Another driver คนขับอีกคนหนึ่งครับ Guy Edward was coming ก็กำลังเข้ามาช่วยเขา toward the corner จากหัวมุม When he saw Lauda inside the burning car ในขณะที่เขาก็ได้เห็นลอด้าเนี่ยติดอยู่ในรถที่กำลังลุกเป็นไฟ He stopped and pulled Lauda out เขาก็ดับไฟทันทีครับ แล้วดึงลอด้าออกมา โอ้ เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก ๆ นะครับ จากตรงนี้เนี่ยสอนอะไรเราบ้างครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตเลยนะครับก็คือ ประโยคที่เป็น past continuous จะไม่ได้อยู่ประโยคเดียวครับ มันจะเป็นประโยคยาวไปเรื่อยๆ และมีตัวเชื่อม อะไรก็แล้วแต่เป็นตัวเชื่อมนะครับ และมีอีกหนึ่งประโยคเป็น past simple ธรรมดา อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำเลยนะ แปลว่าประโยค past con จะต้องอยู่กับ past simple past con จะต้องอยู่กับ past simple และอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องสังเกตก็คือ past con จะเป็นเหตุการณ์ที่ยาวกว่า past simple เช่น เนี่ยในขณะที่เขากำลังแข่ง แข่งต้องแข่งนานๆอยู่แล้วถูกต้องไหม เขาเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุต้องเกิดตุ้มๆ แป๊บเดียว แต่ในการแข่งขันมันจะต้องยาวนานมากๆ The weather was bad. It was raining. อากาศมันแย่ครับ ฝนมันตก เห็นไหม ก็ฝนมันกำลังตกไงครับ เราเลยบอกว่าอากาศแย่ ตรงนี้เป็น past con ตรงนี้เป็น past simple มาต่อ ในขณะที่ Lauda going round corner เห็นไหม ตอนที่ Lauda กำลังขับรถเข้าหัวมุมครับ เขาเกิด การควบคุม เสียการควบคุม ก็แปลว่าการขับรถเนี่ยขับไปสักพักหนึ่งแล้วก็เสียการควบคุมเสียการควบคุมมาแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลยนะครับผมเห็นไหม ดังนั้น past con จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ยาวกว่า past simple. The car crash caused fire สังเกตดีๆ ประโยคนี้ไม่มี past con ประโยคนี้ไม่มี past con นะ แปลว่าประโยคนี้เนี่ยเป็น past simple อย่างเดียวเห็นไหมไม่จำเป็นจะต้องมี past con เข้ามาเกี่ยว แต่ถ้าเป็น past con ต้องมี past simple เข้ามาเกี่ยว Another driver Guy Edward was coming เห็นไหม Guy Edward กำลังเข้ามาครับ toward the corner when เป็นตัวเชื่อม Guy Edward กำลังวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเข้ามา เขา saw เขามองเห็น เพื่อนเขาครับ อยู่ในรถที่ติดไฟ เห็นไหม การเห็นนั้นคือในระหว่างที่เขากำลังวิ่งเขาเห็นเพื่อน ก็แปลว่าการวิ่งนั้นมันต้องเหตุการณ์นั้นอะที่วิ่งเข้ามาเนี่ยยาวกว่านะครับเขาดับไฟและดึงเพื่อนออกมาตรงนี้ไม่มี past con เห็นไหม เพราะว่า past simple ไม่จำเป็นต้องมี past con นะครับผม อันนี้ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้จาก grammar เนี่ยจากเนื้อเรื่องนะครับ หัดอ่านแล้วก็แยกแยะ grammar แบบนี้ มันจะสนุกกว่าที่เราจะต้องไปนั่งท่อง grammar โดยที่ในที่สุดแล้วก็ไม่รู้เอาไปใช้ยังไง แล้วก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดีนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ